าวน้องเอสเหล็กลาบ พระเอกสูงยาวเข่าดีทเนศมากรนี่ครับ สองดาวตลกนะครับ นี่ครับน้องเต๋าน้องบาส ขาดน้องเบลหน่อยนะครับพี่น้อง มาลามาแล้วจ้า จ้า สามเพลงกับสองดาวตลกครับพี่น้อง แต่ครับลำไปด้วยนึกด้วยครับเดี๋ยวจะต้องร้องอะไร แต่ครับ ชมการรำไปแล้วเดี๋ยวฟังเสียงร้องกันบ้างครับพี่น้อง
ถึงมียศศักดิ์ ไม่เย่อหยิ่งสม กับเป็นสิ่ง นักสู้ ฝีมือก็ร้าย ใครๆก็รู้ เคยปราบ ศัตรู ถอยล่น ทุกคน ก็เห็น
อ่าเรียกตลกไป shake hand หน่อย
เราเป็นทหาร องค์ราชัน บ่งชี้ เขาว่าทำดี ย่อมได้ดี
เสร็จเลยกู
ให้สม ศักดิ์ศรี บุญกุศล เจ้าจะน้อง
อาจารย์น้องสัมผัสมือหน่อย
ก็เป็นหนึ่ง
ไปไป
เป็นคน ใจถึง จริงแท้
คุ้มเลยโอ้โห
ศัตรูไม่กล้า มาหารังแก
ขอบคุณครับ
โดนนี้ความแพ้ ไม่พ้น
เอาทองหยอดรางวัลด้วย
ได้
เอาน้องเอสด้วย
รับตำแหน่ง
สัมผัสมือหน่อย
ตั้งแต่ยังหนุ่ม
เออเสร็จหมดเลย
ตกอยู่ ในกลุ่มผู้กล้า จาน้องก็คน
นี่สงสัยชอบไปนี่มากครับ
มี วิชาเพราะมันศึกษา ฝึกฝน
เอาทเนศ
ไปไปไปเมื่อย ผมไปไป
แล้วเรียกทางเกียรก็ร้องผิด
เออ ฉายานักร้อง ลูกหล่อ
มีลำด้วย
แถมยังเป็นตอง พนม มี
คุ้มเลย
ยศศักดิ์ ที่เหมาะสม
ดีนะยังไม่หลงกูมาก
ไม่เค ยจะข่มเหง คน ผมสร้างชื่อ ไม่ทำชั่ว ไม่ทำให้ตัว ตกต่ำ สิ่งใด ใครเตือนผมเดินตามทุกถ้อยคำเข้มข้น จากที่ศูนย์เปล่า แต่พวกเรา happy เพราะมีคุณดี ช่วยดล
happy ด้วย
ชีวิตของฉันวิ่งเยิง
ส่วนฉันเสมิงยา
ส่วนเรานามวัชชานอง
วิญญาณสมังยาจานองและส่วนเราก็คือลองกอง
มึงลองกองใช่ไหมเพื่อน
เออ
กูแก้วมังกร
ลองลองกองแก้วมังกร
มันได้คล้องคล้องจองกัน
กอกอเหมือนกันอ๋อ
เออนี่จะได้ของจองกันใช่ไหม ใช่
ทุกวันนี้น่ะ จากที่แต่ก่อนน่ะ
รางวัลภายหน้าเวทีเลยนะครับ
เราไม่มียศถาบรรดาศักดิ์
หน้าเวทีด้านโน้นครับขอเวลานิดนึงครับ
อ๋อ
กลับขอบคุณนะครับ
มึงดูก่อนคนไหนเรียกเอส
อ๋อ
คุ้มเลย
เอาเวทเทศครับ เอาสองดาวตลกยืนขึ้นครับยืนขึ้นแล้วมองว่ามีใครให้ไหมไม่มีนั่งลง
คุณนั่งต่ำกว่าเดิมอีก ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับผมเออที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ เพลงในทีมงานของพวกเราครับ
จากตอนแรกที่พวกเราเนี่ย ไม่มีงานการทำ
เอาไม่ใช่ดีกว่า กูนึกว่าเขาจะเดินมาให้
จนตอนนี้นะเรามารับใช้อยู่กับองค์ท่านชเวลอง เป็นทหารคู่พระไทยแต่ว่า
เขาขายของ
จะพูดก็พูดไปแล้วนะเพื่อนนะโชคดี เพราะเพื่อนนะมีน้องสาวและที่สำคัญที่สุดเป็นถึงพระมเหสีเจ้าด้วย
มันก็จริงอยู่แต่ถึงแม้ว่าชีวิตของฉันจะดีขึ้นทุกคนก็เป็นเพื่อนกันจริงไหม
ใช่
และชีวิตของท่านจานอง
ชีวิตของข้าจานอง ก็มีแต่เพียงน้องสาวอยู่หนึ่งคน
อ้าว
ฉันมีน้องสาวด้วยนะแต่น้องสาวของเรานะบุญไม่ถึงน้องสาวอย่างเจ้า น้องสาวของเรานะเมียวสีตอนนี้กำลังโตเป็นสาวและยังพาเข้ามาในเมืองหลวงไม่ได้
เฮ้ยแล้วไม่พาเข้ามาในเมืองหลวงแล้วมารู้จักเพื่อน
จะพามาได้ยังไงอะถ้าเกิดพาเข้ามาในเมืองหลวง เกิดพวกเองทั้งสองสามคนเนี่ยชอบน้องสาวของเรา
เออ
จะทำยังไงล่ะฮะฉันมีน้องสาวเป็นคนเดียวก็ต้องคอยดูแลไว้ก่อน
เรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
เข้าใจ
อย่า
พามา
น้องไป
เฮ้ยเดี๋ยว เลย
น้องสาวมึงรูปร่างแบบนี้ปะเนี่ย
นี่ คนเราจะดูที่รูปร่างภายนอกดีวะ
เออ
อ๋อ
น้องสาวสวยป่ะน้องสาวสวยป่ะ
เอาน้องสาวต้องสวยดูพี่มันหล่อปะล่ะ
ฮะ
พี่มันหล่อไหมล่ะ
เออมันก็จะเออ
เฮ้ย
ไม่อยากพูดเยอะ
ไม่เอาที่เพื่อนกันจะ
ถ้าสวยเองก็พาเข้ามาในเมือง
เออ
เอาไว้ถ้ามีโอกาสนะเพื่อน
มาเป็นมาฝากเป็นขนมขนมอะไรในเมืองก็ได้
เออ เองจะ
จะได้
เรา
มากลัวทำไม
มีงานทำ
เพื่อนฝูงเนี่ยไม่คิดอะไรหรอกเพราะอย่างฉันเนี่ยไม่คิดแน่ๆเพราะฉันเนี่ยธรรมะธรรมโมจะตาย
คนอย่างมึงนั้นต้องคิดเป็นพิเศษ
มึงนี่ธรรมะชัยโยที่มึง
เฮ้ย
ธรรมะธรรมโมมึงอยู่นี่นี่เองเหรอเนี่ย
เอาไว้ให้เรามีโอกาสก่อน เดี๋ยวจะพาน้องสาวมาขึ้นเฝ้า
เออเออเออ
อ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วเองสองคนเราไม่มีน้องสาวบ้างเหรอ
เอาทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ ราชบุตรชเวลองพร้อมด้วยพระมเหสีอัครเทวีเสด็จแล้
ทุกคนอยู่ในความสงบพระองค์ท่านเสด็จแล้ว
ว พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ มอบไปกับพระเอกศรรามหรือว่าน้องแบงค์น้องงู เออครับ เป็นศิลปินนะครับก็ต้องมีศิลปะ การรำครับพี่น้อง สมการไร่รำเสมอครับแสดงว่าไม่ได้เสียครับพี่น้องนี่เสมอ
ทำไมฮะ อ๋อเสมอ หนึ่งหนึ่ง
คุณครับ
โอ้ย ลำชุดนี้กว่าจะจบได้กูเวียนหัว หมุนกันไปหมุนกันมาอยู่นั่นแหละ
เป็นท่าราวของเขา
ความจริงเขาไม่ได้เรียกลำเสมอหรอก
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไร ลำบ่อย
ทำไม
ลำบ่อยเลยพอลำบ่อยเข้าคนนู้นก็มาทักคนนี้ก็แหม ลำเสมออยู่เสมอเลยนะ นี่เป็นประวัติของเขา
นี่ครับ ความสวยงามครับ
อ๋อ
ประวัติที่มาเลย
ประวัติที่มา
อย่าเถียงกูกูเรียนนาฏศิลป์มาก่อน
ไม่ใช่แล้วเองอะ
มึงเรียนจบป่ะ
เรียนจบ
จบอะไร จบอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามนักหนาแล้วนะ
กูก็อยากรู้
นี่กูเรียนมสามสองปีอ่ะ
อ๋อพื้นฐานได้แน่นใช่ไหม
มันจะได้แน่ๆ
เมื่อลำเสมอเสร็จพระองค์ก็พาพระมเหสีเสด็จเข้าตำหนัก
ขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นประทับ
มันจะออก
อ๋อประทับตรงนี้ก่อน
ประทับบัลลังก์ก่อน
อ๋อคนละเรื่องเนี่ย
ไปจำมีเรื่องไหนกันแล้ว
หลายเรื่องงง เดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้
อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้ลิเกเราแสดงที่วัดหัวยางครับพี่น้องนี่ครับ
ก็ที่นี่แหละ ก็บอกแสดงอีกคืนนึงก็จบแล้ว แหม
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาเลยเขาหลงหลงลืมพักนี้เป็นเบาหวาน
บ้าง ทำไม
ปล่อยเขา
เราเป็นลูกอย่าไปว่าพ่อให้มาก
องค์ยุพราชเวลง
ประทับแท่นทอง เทียบที่ รองอัคร เทวีพระไทยไม่มี มองมน
องค์อัคร เทวี
เป็นไร
เกิดมาเป็นสี เป็นสวง เหมือนเดือนที่เด่น อยู่เต็มดวง เกิดอยู่ ใน ห่วง เวหน
ไอ้มังมหา รามิน เหมือนมันมาหมิ่น ให้มอง ทำยืนหน้า มาขอน้อง ช่างไม่ถูกต้อง เริ่มต้น ทำเป็นพูดลอขอเมียรัก พระหาร หักตอบไม่ให้ จะยอมตัวสู้แค่ตายเพราะมันเสียนิสัย สับสน นักรบสับครั้ง สั่งเตรียมพร้อม จะไม่ โหนน้อม จำนน
ตอนนี้ศรรามบอกแล้วครับ เก้าอี้เหลือตัวละยี่สิบบาทแล้วครับตอนนี้ครับลดเหลือยี่สิบบาทแล้ว
ถอดคอด้วยนะคะเจ้าพี่
ไอ้มังมหารามิน มันกล้ายิ่งนะ เขียนสารมาสู่ขออัครเทวีเมียรักของพี่ พี่จึงปฏิเสธสารมันไป พี่คิดว่า ศึกสงครามมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
นะคะเจ้าพี่ ทุกวันนี้ หม่อมฉันก็หวั่นใจยิ่งนะ
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับทางด้านรางวัลนะครับมอบกับเด็กศรราม และก็นางเอกน้องยูครับตอนนี้คณะกรรมการของเรา บอกว่าเก้าอี้นะครับ เหลือยี่สิบบาทแล้วครับ